วันนี้มาเยี่ยมคุณแม่นะครับผม ที่นอนเป่าลมเป็นไงมั่ง
ที่ไม่เจ็บก้น
ไม่เจ็บก้นเลยเหรอ
ไม่เก็บตัวไม่เก็บทั้งหมด
พลิกตัวง่ายขึ้นไหม
ใช่ แต่ก็ยังพลิกยากเพราะเราไม่มีน้ำหนักตัว
เราไม่มีแต่เราก็ต้องฝืนนะ
เราต้องทิ้งตัวหมดต้องมีคนมาช่วยยกเรา
ก็พี่ถึกนี่ไง พี่ถึกก็ช่วยกลับตัวแม่อยู่เรื่อยๆใช่ไหม
แต่แป๊บเดียวแม่ก็เมื่อย
แม่ก็ต้องฝืนนะอย่างที่
ได้5 นาที10 นาทียังดี
ก็ยังดีกว่าไม่ทำเลยถูกป่ะนี่ อันนี้เป็นที่นอนเป่าลมนะครับผม
มีวางแขนพอดี
นี่ที่นอนเป่าลม ช่วยลดปัญหาแผลกดทับนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการกายภาพให้คุณแม่ก่อนนอนเด้อ
ไอ้ตีนนะตีนนะ
<laughs> ไม่กายภาพหรอวันนี้
ไม่พอแล้ว
กลางคืนไม่เอาเหรอ
ไอ้ถึกขวางใช่ไหม
<laughs>
มันขวางผ้าเลย
นี่ จัดที่หลับที่นอนให้แม่ก่อนนะครับ ทุ่ม 25 นาที
ถูกแล้ว
เราเยี่ยมได้ถึง2 ทุ่มนะครับ วันนี้กินอะไรไปมั่งเนี่ยตั้งแต่เช้าเขาให้กินอาหารปกติแล้วเหรอ
ปกติก็สวย
กินข้าวสวยแล้วเหรอจริงดิ
ตายตายตาย
แต่ไม่ติดคอเหรอเนอะติดคอเนอะ
ติดสิถึงก็ต้องเอาไอ้นี่มาใส่ให้
ต้องตามน้ำนะมันเป็นปลาดุกเค็มพอดี
อะไรอ่ะ โอ้ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้กินอย่างที่บอกนะ
หมูฝอยนั่นแหละ
หมูฝอยกับอะไรนะ โอวัลตินกับปาตั้งโกฝอย
ตอนเช้าส่วนมากก็มีข้าวต้มอยู่แล้วไม่เป็นไร กลางวันก็ต้มจืดก็กินได้
ต้องถามนะครับอันนี้เป็นผู้ช่วยพยาบาลนะครับ <laughs> บุรุษพยาบาลคนใหม่นะครับคอยดูคุณแม่ <laughs> โบกมือบายบายแฟนคลับก่อนคิดถึงแฟนคลับไหม เราไม่ได้ทำกับข้าวให้เขากินกันเลยนะ <laughs> หายไวๆนะนี่บ๊ายบายหายไวๆนะครับจะได้กลับไปทำกับข้าวให้ แฟนๆชมนะครับพฤกษาอินดี้
ลองนอนดูก็ทำอะไรกินดี
เนอะ
ปลาหมึกผัดชา
ผัดฉาโอเคโอเคเดี๋ยวหายปุ๊บทำให้เลย ให้แม่ทำให้เลยเดี๋ยวให้น้าแจ้นทำให้กินเนอะ อยากกินอะไรก็บอกกับน้าแจ้นนะน้าแจ้นก็ทำกับข้าวอร่อยไงแม่ก็ได้กิน
ให้มันผัดแบบว่า ปลาหมึกสักตัวเดียวพอ
อ๋อ <laughs> ทำไมใส่ปลาหมึกตัวเดียวอ่ะ
พอแล้ว
อ๋อพอแล้วอ๋อจะ
หายเล็ก
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้ได้จะไปบอกให้
แล้วก็แบบว่า ไม่ต้องเผ็ดเลยอ่ะ
อ๋อไม่ต้องเผ็ดเลย โอเคโอเคก็ผัดแบบ
ใส่กระเทียมเหมือน
ใบกะเพราสับ สับ
อ๋อ
แค่นั้นน่ะ
โอเคโอเคโอเค
พริกไม่ต้องใส่
วันมะรืนแล้วกันเนอะให้กระเพาะมันค่อยยังช่วยอีกสักนิดนึงเนอะ หรือจะเอาพรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้ก็ได้มีอยู่เปล่าในตู้
พรุ่งนี้ ไม่รู้เดี๋ยวไปดูให้ถ้าเกิดไม่มีก็ไปลืนเนอะ
ไม่เผ็ดก็ไม่เป็นไร
ไม่เผ็ดก็ไม่เป็นไรแต่มันจะย่อยยากหรือเปล่านะ
ปลาหมึกนี่
แต่ตัวเดียวไม่เป็นไรอะสับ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 ไงสับเนอะ
สับให้ละเอียดเลย
สับเอาเออโอเคโอเค
ให้มันเป็นตอนเล็กๆๆๆๆเลย
เนอะโอเคโอเคโอเคตามนั้น เริ่มสั่งอาหารกินแล้วนะครับ <laughs> เออโอเคหายไวๆแม่
หิวแล้วล่ะ อืม
สู้ๆ